สองสาม
จะหันไปไหนเลขหนึ่งอุ้ย
ยัง
เอ้ย
ไอ้มึงเป่าหรือลูกร้อง
ใครเป่านกหวีด
ลูก
มันร้องเองเหรอ
อืม
ปาดกูนึกว่าลูกหวีด แจงหันอย่างนี้ใช่ไหมเลขหนึ่งหัน
เป็นลม
หันอย่างนี้หรือจะไปอย่างนี้
ฮะ
ไม่อย่างนี้อ๋อ
โอ้ชอบ เป่าเยอะๆเป่าเยอะๆเป่าอีก
นาซีละ
อุ้ย
โอ้ยกรามค้างหมดแล้วเนี่ย
อะไรว่าเครื่องเสียเหรอ
อืม
ตัวทีเราก็ได้เยอะมานะ
แต่ที่จริงมันจะมีเครื่องหนึ่งน้ำนวลเห็นที่โรงเรียนมันเก็บ มันเหมือน
อืมแต่ว่าเราไม่มีที่นี่ละ เมื่อกี้ที่มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยไปหลังนู่นเลย
หลุดยังไง
ไหนไม่รู้
อ๋อเราดึงมันเยอะไม่ได้มันหลุด
เออลูก เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ไหมแจงอยู่ไหน
เอาเอานี้ไป
เนาะลูกเลขหนึ่งอยู่ไหน
เออใช่ประมาณเนี้ยเดี๋ยวตรงตัวน่าจะเออเนี่ยจะตรงตัว I นี่แหละ
นะ
หรือหรือตัว
เนี่ย
B ดีนะนวลเธอเธอไปหานะนวลนิดนึง เออน่าจะตรงนี้
เดินเดินเดิน
สองเก้า
เดินได้หลายก้าวดึงดึงเอาใหม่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 
ใช่ใช่
ดึง ดึง มาเดินมาหาย่าลุกขึ้นยืนครับลุกขึ้นยืนครับ
มีกดดันด้วยนะน่าสงสาร
ทวดทวด
เราต้องหาอะไร
อะทวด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 
ก็แค่เทปพันนี่ไหม
อ๋อตรวจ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 
อ๋อ ลอง มีเทปอยู่แถวนี้
เทป
อย่าอย่าอย่า
เทปอยู่นู่นป่ะ
นี่อะไร
กำลังเห็นเทปใสๆอยู่เลย
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
อ๋อเดี๋ยว
สวยไหม สวยไหม
เนี่ย
พระ
ลองติดได้แล้วใช่ไหมได้แล้ว
น่ะ แค่ตรงลมเนี่ยมันมายืนอยู่อย่างเงี้ย
ทำอะไร
มันก็พูดภาษาลาวแค่เราหัวเราะไปเจอที่ร้านอาหาร นี่หัวหยิกลูกลูกครึ่งแขก Happy birthday to you
เอาเก็บไว้นะลูก
มีสองสอง
เก็บไว้ตอนโตนะครับมีสองมีสองด้วย
ขอบคุณครับยัง
เก็บไว้ใส่ตอนโตนะคร
ครั
บ
เออสอังพระสอง
บ
อะไรอะไร
พระ
น่ะนั่น
เออองค์ไหนเอาหลวงปู่ชูอ่ะเนี่ย
โอ้
โอ้โหเอาองค์ไหนลูก
อ้าวท่านมรณะแล้วร่างไม่เน่านะ
อือหื
ฉัน
อืม
อ
ได้เจอองค์จริงตอนได้มาตอน ท่านอ้าวอ้าวนั่นไง
หลวงปู่
หลวงปู่ไปอมไม่ได้ลูกไม่ต้องอมอ้าว
เอา เอาลูกบอลดีกว่าใหญ่กว่า อ
นี่เสด็จพ่อปิยมหาราช
ืม อื
องค์เล็กกับองค์ใหญ่
มขอบคุณครับ
เสกเปล่าของขวัญมาให้น้อง
ไว้ตอนโตนะครับ
นั่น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 
อันนี้เหมือนป้าป้าเนี่ยของป้าป้าก็มีองค์หนึ่ง
อืม
อยู่
อะไร
อืมหลวงปู่ชูไง
โอ๊ย
อุ้ย
ว้าว
วัดเออ มีของต้องก็อยู่
เออน้ำมูกไหล
อยู่บนหิ้งแม่
อ๋อ
มุกไหลอ่ะ
อืมเก็บ เก็บไว้ให้ลูกเด้อ
ครับผม
โต
ไหนล่ะอืมอืมอืม
อืม
ของนี้ไปเลยใส่
Birthday
Happy birthday
Happy birthday ครับ Milton
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Milton เอ็ดออนล่อล่อล่อเฮ้
เอาไปเอาของขวัญไหมน้องทำไมให้ก่อน
อ้าวก็ให้อันนี้ไง
โอเค
เดี๋ยวมีอีกอยู่ตรง
โอเค โอเค
ไม่อันนี้เป็น
ให้
ก็บอกว่าให้เป็นสิริมงคล
Milton Milton
ก็เอาตั้งไว้นั่นแหละ
Milton อาลิจริงจิก
อย่า
ลิจริงปีปี
หนึ่งขวบแล้ว
เยอะเยอะเลยจิกอาการลิจริงจิกแล้ว
ขวบหนึ่งแล้วแป๊บแป๊บ
เร็ว
มองตามนะเขาก็มอง
ยกขึ้น
โอ้ยป้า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 
โอเคสวยงามใครชื่อ Milton
อูป้าอูป้ามาแล้วอูป้าแย่รูจมูกยาย
Milton
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Milton
อ่ะย่า
เก่งจังเลย
ใส่ตัว
เออลืมแล้วเว้ยลืมแล้วหมวกแล้ว ให้อะไรใส่ได้หมดตอนนี้ได้ฟุตบอล
ลืมลืมใส่มาให้อูป้าเลยแต่พลิกกระบอกเลย
ทำไมไม่ชอบตาเลยอะมองกว้างขวาง
มองมอง
เอาทำไมเสียงดัง เสียงดังไม่ชอบคนเสียงดัง ตาเสียงดังบ้านตาใกล้ลงสีหูไม่ดี
ถ้าไม่ชอบคนเสียงดัง
ไม่ชอบคนเสียงดัง
พูดค่อยๆอืมไม่ชอบ
อ๋อ โอ้ให้อูป้าอูป้าให้อูป้า
เร็วเร็วติ๊ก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 ถอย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 
Milton
Milton อย่าพูด Milton ดูยาย
Milton ดูป๊าป๊า
ค่ะ
ป๊าป๊า
ค่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ถ่ายเลยแล้วนอน
ไม่แต่แจงหัวแจงถอยดิ
Milton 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 Milton
เดี๋ยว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 
Milton ครับดูป๊าป๊านะยังไม่ได้เลยหายยัง
ถ่ายถ่ายถ่ายเอาลุยลุยเอาใส่ปาก
มิลต้องไม่ฟังเพลงเลย
แอดแอดมามา
เฮ้ย Milton
มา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 
ป้อนดิให้พี่ป้อนดิ
เอาไหมนำนำกินกันน้ำน้
ยำสิ
อืม
โอ้อร่อยกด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 
Nej, inte gott.
เอาไหมไม่เอา
Var det lite gott?
Inte så gott kanske.
Lite gott tårta.
Milton
Mamma har gjort.
Vill du ha avokado?
ยาทวด
Avokado?
สวัสดีครับยาทวด
Är det avokado i tårtan?
อ๋ออ๋อ
Är det?
Det är saker han gillar.
เล่นเล่น
เปิดของอูมาเหรอ
ของใคร
ของย่าย่าด้านนี้มามาช่วยแกะไหมชุบชุบ
ของแม่ทั้งหมด
ได้นี่ด้านเลยตึ๊ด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 พังหมดละ
ฉีกไปเลย
โอ้
โอ้ไม่สนแล้วจะเอาลูกบอล
โอ้
เอาลูกบอล
สวย
สวย
ด้าน
จังเลย
สวยอ่ะเออสวยจัง
โอ้ยสวยจังเลย
ลายสวยอ่ะ เออ
โอ้ลายสวยมาก
โอ้อันนี้เขาถักเองเหรอ
เออถักมือ
ว้าว
ยอด นี่ของ
ไหนมีอะไรแปลกมีกระดาษเลย
มีกระดาษว่าจะซักแบบไหน
อ๋อ
โอ้ดีจัง
ติดไว้ก่อน
สวยจังเลย
สวย
Tack så mycket.
แกะกล่องนั้น
อ๋อจะเอากล่องนี้เหรอ
Tack så mycket.
ซองเอาที่หลัง เพราะว่าเขียนไปว่ามันคืออะไรข้างใน
อ๋ออ๋อมันรู้ก่อนนะเออแกะให้ดูเลยเหรอ
โอ้ยให้ครัวเหรอ
เห็นว่า Milton ชอบอยู่ในครัวก็ซื้อครัว
ได้ครัว
ตายแล้วลูก โอ้โห
โอ้ยจ้า
แบกกลับบ้านแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปยัง
ได้ครัว
อืมขอบคุณครับ Tack så mycket.
อืมแบกกลับไปเลย
คุณอาหรือยัง
อืม
โอ้
ไปแบกกลับ
อืม
ได้ครัว
แบกกลับเลยโอ้โห
หม้อแหกแตกกระโปงอยู่
เป็นรูปอะไรตรงนั้นอ๋อ
โอ้โหชอบ
ไว้ต้มไข่อะไว้ต้มไข่
ชอบ
อืม
ชอบชอบ
ไม่ชอบอันนี้สุดอ่ะ
ชอบได้เปิดเลยได้ได้เปิด
ขอบคุณครับมา
มีทำกับข้าวเลย
อืม
ทำ
อันนี้ก็เป็น
กับข้าว
เออชอบ
แค่เขียง
โอ้
ชอบเลยเหรอลูก
เออ
ชอบ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพัง
มีพริกไทยมีหม้อด้วย
โอ้สวยจังเลยการเลขหนึ่ง
อืม
Laga mat.
อืม
โอ้ขอบคุณครับผมฝากขอบคุณป๊าป๊าน้องด้วย
ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับย่านวล
แกะแกะลูกแกะ
แกะเลย
เดี๋ยวนี่ไปแกะที่บ้านลูก
อืม
เดี๋ยวแกะพ่อ
จะไปไหนเนี่ยไปไหนอ่ะอ๋อมาทำที่ปีน
ด้านนี้ด้าน
ทำที่ปีน
ด้านนี้อะไรอ่ะ
ไปนู่นไป
อะไรเนี่ยตั้ง
แกะเร็ว
ไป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 
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเนี่ยจิ๊บจิ๊บอ่ะสนใจกล่องแล้วอยู่
สนใจกองใหญ่กองใหญ่
อ๋อชอบ
อ๋อ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวได้ยืนแน่มีเตารอกระมอส
โอ้เสื้อผ้าเต็มเลยตั้น
โอ้
โอ้ยดูไม่เจอชอบนอน
สวยจังเลย
มี baby shark ด้วย
ไหนมีอะไรนะ
ชุด
เออ
baby shark ชุดเพียบเลย Milton โอ้ขอบคุณครับ
ดูอันนี้ใส่ได้หรือเปล่าดู
อันนี้อะไรนะอ๋อ
ไม่ เอาผ้าพันคอ
อ๋อ
ไอ้นี่เหรอ
เออมันจะเล็กไปหรอ
ได้
โอ้ยเอาใหญ่ๆนี่แหละดี
ได้นี่ใหญ่อยู่เนี่ย
เออ
เบอร์อะไรก็เก้าสิบสองเหรอ
อืม
อ๋อได้เก้าสิบสองเนี่ยได้เลย
อืม
โอเคโหขอบคุณครับไปยัง Milton เอาไหมเนี่ยโอ้เห็นไหม
น่ารัก
ไม่สน
อืม
Milton ดูสิ
ปีนแล้วนะ
จิ๊บจิ๊บ Milton
ต้น
ห้ามยืนนะเดี๋ยว
ดูเด็กดูเด็ก
ขึ้นเวทีเหรอ
ขึ้นเวที
เห็นปะเนี่ยจิ๊บจิ๊บ
อืม
อืมหนักจัง
อืมสิบกิโล
โอ้
โอ้ตอนนี้ตากับยายให้เนี่ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Tack så mycket
ให้แกะปะเนี่ย โอ้ยีราฟ
อืม
โอ้ขอบคุณครับ Milton
ติ๊ดติ๊ด Tack så mycket.
ไม่สนใจ
นี่อะไร
โอ้ขอบคุณครับสุขสันต์วันเกิด โอ้จุ๊บจุ๊บขอบคุณครับโอ้ยายให้ตังค์ไปซื้อของเล่นเองเหรอ
โอ้ยเอาตัวไหน เลือกตัวไหนเนาะ
มีญาติเหรอ
ตัวไหน ตัวไหนให้ยายดูดิ ขอหน่อย
โอ้ชุดหล่อ
ขอหน่อยครับ
Milton
โอ้ชุดสวย
ตัน
กึกกึกแล้วหนุน
ยาโอ้น่ารักจัง
อืมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับยาติก
ขอบคุณครับผม
อืม
ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยัง
แกะดูแกะดูดิ
ป้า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 
ปะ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 
ป้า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 
อุปะอุปะ
โอ้
โอ้ยนี่อะไรยอมัส
อืม
อ่า
โอเวอร์โลน
เอาเวอร์โลน
ยอมา
โอเวอร์โลนเออ
อากาเห็นบอกใส่ในรถเออมันหนาๆไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้ใส่ได้อุ่น
อ๋อ
อันนี้มันแบบ
อ๋อก็ดี
อืม
จะได้
เออ
จะได้ไม่หนาไป
ก็ดีเลย
เดี๋ยวลองใส่เลย
เออเออเดี๋ยวลองใส่เลยนั้นอ่ะ
ใส่กลับบ้านเลย
ใส่กลับบ้านเลยตัดป้ายออก
ไปตัดไปกับ
เอาฟุตบอล
สิ่งที่ชอบที่สุด
น่าจะได้ฟุตบอลนี่
โอ้ขอบคุณครับทักชุมิ
ขอบคุณครับ
ไปเลย
ขอบคุณครับผม
กล่องนี้อย่าลืมด้วยนะ
เอ้า <laughs> มีตั้นเนี่ยได้มาแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ได้อะไรพระ
พระ
ได้ครับ
โอ้
ไปตอนโตไป
Milton เจิมไปแล้วเมื่อเช้าอมไปเรียบร้อย
อมไปแล้วอมพระมาพูด
เก็บไว้
ตอนโตไป
ครับกล่องสวย
กล่องสวย
อืม
เฮ้เฮ้เจ๊เอ๋เฮ้เฮ้คิดถึงเปล่าคิดถึงทุกคน ชื่อเบลลิงเฮ้โอ้ง่วงง่วง
เอามาทางนี้สิลูก
นี่
แอะ
นี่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 
ไม่ฝึกเป็นโกเหรอ
อืม
ด้าน มีอะไรอยู่ในนั้นมั้ย อืม
อืม
ถ้าฝั่งนี้มันเปิดยากอะทำไมทำอะไรผิดทำไม
เครื่องเครื่องตู้ ทิด ทำอะไรกินครับ
มันตั้นดูมันหมุนได้ต้น
เดี๋ยว
ล้างจานเหรอ
ล้างจาน Salt. Ja, jag har det. Steka ägg. Titti. Öka lite värme. Öka lite värme där.
กี่โมงแล้วนี่
Titt, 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 titt. Mm. <laughs> ไม่อะ ไม่สนุกเหรอ ไม่เลย ไม่ใช่กัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ Snurra på den. Titt, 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 titt.
แล้วก็คือไม่กัดคำอื่นด้วยนะเดี๋ยวเขาไอคำนี้ก่อนค่อยกัด
ขายทิ้งก่อนแล้วค่อยกัด ดูดดูด
ซุปเปอร์
เป็นไงบ้าง
มัมมัมมัมอร่อยไหมครับ
กินก่อนลูก
อืม
ไปทำกับข้าวเหรอ น่ะน่ะมันจะหนีบมือสิครับ มันจะหนีบมือหนูนะครับ
ไม่เปิดไม่เปิด
ขายยังลูก เปิดให้ยากอ่ะเปิดให้ยาก จะดันยานี้
ถอยไป
จะดันยานี้ มันแสบ
ตัวแสบ
เอาเอาจะหมุนไปไหนเนี่ยเรียกอุปะละอูปะอูปะอูปะ อูปะ
อะไร
ฮะ
ช่วยเหรอ
ช่วยทำอะไร ช่วยทำอะไร ช่วยทำให้มันไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย เหรอ อ๋ออูปะ เก่งจังเลย เก่งจังเลยเดินมาหาย่าเออ
เดินเก่งจังเลย
นะ อืมเก่งจังเลย
ต้น เดินมาหาป้าป้าหน่อย
เดินหาป้าป้าสิ
ท่านคอม
Milton
Milton Milton
นี่รันโกที่ป้าป้า
Come.
เดินไปหาป้าป้า
คอมคอม
เออเก่งจังเลย
โอ้
รู้ด้วยเหรอ รู้ด้วยเหรอ
โอ้เก่งจังเลย อืม
ทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะเนี่ยฮะ โอ้ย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  ย่าอยู่นี่ครับ
หาย่าเร็ว
หาย่าเร็วคนเก่งเร็ว มามามา
ไหนเร็ว
มามา
คอมเลย
ตาเอ๋มาหาย่าเร็ว
ไม่ไป
ไปไหนจะไปไหน ฮะ ไปไหนหามาม่าเหรอ
ระวังนะ โน
ก็เลยกดเลย ไปเลย
อืม
เฮ้ย
ปิดแล้ว
นี่ Milton นี่ Det är kallt.
Ska du gå ut? Ja, vill du gå ut?
Hämta bollen då.
Kom då.
เดินไปเดินไปเอาลูกบอลค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเก่งจังเลย
Kom Milton.
มาถือมาเดินมาเร็วเดินให้ป๊าป๊าเอาลูกบอลมาเออเออ
Milton.
เออเดินมาลูกมา
Milton. ขอลูกบอลหน่อยครับ
เออเออเดินมาให้ป๊าป๊าอืม
โอ้ยขอบคุณครับ
เลยลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าเหยียบถุงเท้าตัวเองจะหลุดอีกแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ย
Swish, swish.
Swish, swish.
ไปหาอุปะสวัสดีครับ
มาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับใช่นั่นไม่ทำมันไม่ทำมันปล่อยมันไว้ปล่อยมันไว้
เดินเดินเดิน
อันดีกว่าเดี๋ยวคนนี้ Den här stod ju alltid slut.
เอ้ย
Milton เอามาให้อุปาเร็ว Kom till อุปา
อูป้ารออยู่นะ
Bollen. มาแล้ว
มาอูป้าเรียกอะอืมอูป้ารออยู่เนี่ย
Här.
Nej, det är borta.
ทำเลยบอลเลยเร็วเออโอ้โหเก่งจังเลย
ไม่ให้อูป้าเหรอ
Ja, nu har du det.
ให้ป๊าป๊าเหรอ โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตั้งให้อูป้าเล่นด้วยหน่อย
โอ้ยโอ้ยก็คือ
มีอะไรไหมมีอะไรไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปหมดแล้วน้ำป่ะน้ำ
กินอะไร Milton อืม อ๋ออ๋อ นั่งดีๆ
กินให้เสร็จก่อน